ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับในรายการมิสเตอร์ซูซูนะครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงครับโอ้ยวันนี้เข้าสู่ อี พี ที่สิบแปดนะครับมิสเตอร์ซูซูจะบินทั่วหาดใหญ่ไปเลยนะครับวันนี้โอ้ยชมความอลังการงานสร้างของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เป็นไงเป็นไงครับโอ้โหสวยหรือเปล่าสวยหรือเปล่าโอ้ยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเป็นแหล่งเศรษฐกิจ ภาคใต้เลยนะครับอืมมาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้ครับโอ้โหท่านผู้ชมมาเที่ยวกันได้ครับโอ้โห อ่าบริเวณนี้ก็จะเป็นวัดปากน้ำนะครับวัดปากน้ำนะครับอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับอืมสวยไหมครับสวยไหมครับอ๋อบินวนแบบรอบๆให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับอืมเป็นไงเป็นไงโอ้โหวัดปากน้ำนะครับอืม สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับเป็นไงเป็นไงโอ้ยยาวไปเลยครับใช้เจ้าโดรนของมิสเตอร์ซูซูเนี่ยครับโอ้ยเก็บรายละเอียดของอำเภอหาดใหญ่นะครับบินวนตอนนี้บินอยู่บริเวณวัดเจดีนะครับ วัดปากน้ำเจดีนะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ยน่าเที่ยวไหมครับน่าเที่ยวไหมครับโอ้ยอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ อ่าอยู่กลางเมืองหาดใหญ่เลยนะครับวัดเจดีปากน้ำอ่า ใครที่ไม่เคยรู้จักก็มากันได้นะครับมากันได้นะครับอืมสนับสนุนการท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับอืม หาดใหญ่มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับอืมมิสเตอร์ซูซูก็บอกบอกไว้เลยนะครับหาดใหญ่มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ อ่านี่เป็นภาพมุมสูงนะครับอ่าบินรอบๆไปเลยนะครับรอบๆวัดเจดีย์ปากน้ำเลยนะครับตอนนี้โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย ตัดภาพอีกครั้งครับโอ้ยเข้าสู่บริเวณอ่าลีการ์เด้นนะครับอ่าโซนนี้เขาจะเรียกว่าลีการ์เด้นนะครับอ่าชาวมาเลเซียแวะมาเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับบริเวณนี้โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย นี่ครับโอ้ยใช้เจ้าโดรนบิน รอบๆเลยนะครับอ๋อบริเวณลีการ์เด้นนะครับอ๋อเป็นไงเป็นไงโอ้ย โอ้ยสวยไหมครับสวยไหมครับมิสเตอร์ซูซูว่าสวยนะครับสวยคนละแบบนะครับ <laughs> สวยคนละแบบนะครับอืมเป็นไงเป็นไงโอ้ยไปกันต่อครับไปกันต่อครับยาวไปเลยครับอืม เนี่ยโอ้ยตอนนี้ก็อยู่บริเวณลีการ์เด้นอยู่นะครับ อืมโรงแรมนิวซีซั่นครับโอ้ยหรือเปล่าที่เป็นแก้วครับที่เป็นแก้วครับอ๋อ คนมา คนมาเลเซียชอบมาพักนะครับอืมตอนนี้ก็บินเข้าไปบริเวณวัดฉือฉางนะครับอืม อ่าหลังคาสีออกสีอิฐนะครับอ่าวัดฉือฉางนะครับตรงนั้นนะ <laughs> ใช้โหมด tracking นิดหน่อยครับโอ้ยบินวนแบบช้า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 ๆครับแต่ได้พระเล่มงามนะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ย สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับอืม ยาวไปเลยครับมิสเตอร์ซูซูโอ้ยตัดภาพอีกครั้งครับตัดภาพอีกครั้งครับอ๋อนี่ก็จะเป็นตัวเมืองหาดใหญ่ของโซนด้านหลังนะครับของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับอืมเป็นโซนด้านหลังนะครับอืมนี่ก็จะเป็นโรงเรียนแสงทองวิทยานะครับอืม บินเข้าไปเลยครับบินเข้าไปเลยครับมามุมไกลนู้นก็จะเป็นลีการ์เด้นนะครับอ๋อที่ตึกสูงสูงกว่าเพื่อนนะครับ อ๋อนั้นจะเป็นลีการ์เด้นนะครับอืม ใครที่มาหาดใหญ่เขารู้จักดีนะครับลีการ์เด้นเขาจะมีตลาดคนเดินนะครับอืมเป็นไงเป็นไงโอ้ยนี่ให้ชมเมืองหาดใหญ่ไปเลยนะครับโอ้ย เป็นแหล่งเศรษฐกิจ สำคัญของภาคใต้เลยนะครับประตูสู่เศรษฐกิจของภาคใต้เลยนะครับหาดใหญ่อ๋อ เป็นไงเป็นไงโอ้ยยาวเลยครับอืม สวยเจอ สวยมากเลยครับโอ้ยพูดผิดพูดถูกครับพูดผิดพูดถูกไปหมดครับ <laughs> เพราะบรรยากาศมันสวยซะเหลือเกินครับโอ้โห เป็นไงเป็นไงโอ้ยวันนี้ก็สู่ อี พี ที่สิบแปดนะครับอืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากด้วยจบด้วยนะครับอยู่กับมิสเตอร์ซูซูไม่เบื่อแน่นอนครับโอ้ยเพราะมิสเตอร์ซูซูเป็นคนสนุกสนานนะครับโอ้ยเฮฮาปาร์ตี้ครับโอ้ยพากไปเรื่อยครับพากไปเรื่อยครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยยาวไปเลยครับ ยาวไปเลยครับเป็นไงเป็นไงโอ้โห ตัดภาพครับตัดภาพอ๋อ นี่ก็ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้วครับอ่าบริเวณนี้ก็จะเป็นชุมทางหาดใหญ่นะครับอืม อ่า ไปกันต่อครับอ่าบริเวณนี้ก็เป็นชุมทางหาดใหญ่นะครับอ่าอยู่แถวสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับอืมเป็นไงเป็นไงโอ้ยยาวไปเลยครับมิสเตอร์ซูซูยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปนะสะพานดำนะครับสะพานดำอ่ะบริเวณนั้นนะสะพานดำนะครับอืม เป็นไงเป็นไงโอ้ยยาวเลยครับยาวเลยครับยาวไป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 ครับ อืมเห็นหรือเปล่าโอ้ยสวยนะครับสวยนะครับอ๋อมิสเตอร์ซูซูว่าสวยนะครับโอ้ยบินวนกันไปเลยนะครับอืมเป็นไงเป็นไงโอ้ยยาวเลยครับอืมเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้ย ชอบมากเลยครับชอบมากเลยครับอืมมีความสุขมากเลยครับได้ดูบรรยากาศด้านบนแบบนี้ครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอืม นี่ครับชุมทางหาดใหญ่ครับตอนตะวันใกล้จะลับฟ้านะครับอืมเห็นหรือเปล่าจะเห็นห้างโรบินสันด้วยนะครับอืมเป็นไงเป็นไงโอ้ย บินรอบๆไปเลยครับให้ชมตัวเมืองหาดใหญ่ครับบินตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับโอ้ย ไม่อยากจะบอกเลยครับโอ้ยว่าสวยสวยมากเลยครับโอ้ยถ้าท่านผู้ชมมาบินน่ะสวยมากเลยครับหาดใหญ่สวยสวยนะครับสวยมากเลยครับ ถ้ามีคำไหนมากกว่าสวยผมพูดไปแล้วครับโอ้ย เป็นไงเป็นไงโอ้ยไปกันต่อครับอืมเห็นหรือเปล่าโอ้ยแสงไฟสลัวสลัวโอ้ยกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับอืมเป็นไงเป็นไงโอ้ย อืมเดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์ตกดินครับพระอาทิตย์ตกดินครับโอ้ยเห็นหรือเปล่าโอ้ยคลาสสิกมากเลยครับคลาสสิกมากเลยครับโอ้ยคลาสสิกแล้วก็โรแมนติกมากเลยครับโอ้โหเป็นไงเป็นไง <laughs> ยาวเลยครับโอ้ยเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้ย เห็นหรือเปล่าครับตัดภาพอีกครั้งครับโอ้ยเพราะวัดแห่งนี้มันสวยมากเลยครับมิสเตอร์ซูซูบินกลับมาอีกครั้งนะครับให้ดูวัดเจดีย์ครับวัดเจดีย์ปากน้ำนะครับมา สวยนะครับวัดที่นี่อ่าเห็นหรือเปล่าจุดเด่นก็จะมีเจดีย์อยู่ด้านบนนะครับอืม เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ก็ว่าได้นะครับใครที่ไม่เคยรู้จักอ่ามาเที่ยวกันได้นะครับวัดปากน้ำอ่าเป็นไงเป็นไงโอ้อยู่กลางเมืองหาดใหญ่เลยนะครับวัดปากน้ำอ่ะอ๋อ มิสเตอร์ซูซูว่าสวยนะครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับโอ้ยสวยมากเลยครับอืม เป็นไงเป็นไงโอ้ยตอนนี้บินวนรอบๆเลยครับโอ้ย ใกล้จะจบแล้วนะครับตอนนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะครับที่รับชมจนจบนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำช่องนะครับขอบคุณครับไปกันต่อครับ